ไปค่ะลงไปดู ดอกกระเจียว นี่ค่ะมองเห็นกันหรือยังค่ะมันมีปลาหลอมปลาแหลมนิดๆหน่อยๆ สงสัยมันเกือบจีบมืดแล้วนะคะ นี่ไงหนู นี่ ไปค่ะนี่เจอแล้วค่ะดอกกระเจียวนี่ อ๋อมันก็เหมือนโดนฝนนะคะก็ ไม่นานก็ค่อยมี เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน นี่หนูยิ้มตามมาทางนี้ นี่ค่ะดอกกระเจียว นี่ นี่ เห็นไหมหนูเห็นไหม เดี๋ยวก่อนนะ มันก็ไม่ค่อยมีเนาะตรงนู้นตรงนู้นก็น่าจะเป็นแบบ เป็นทุ่งมันไม่ หนึ่งว่าฝนว่า แต่ว่ามันไม่มีแล้วไง เนาะ นี่ก็เป็น นู่นนู่นก็ดอกกระเจียวนี่ เต็มเลยไป ค่ะดอกกระเจียว โอ้ ปันหลอมปันแหลมค่ะ ไปค่ะบรรยากาศ ตรงนี้ก็ถึงป่าปงเขาค่ะก็ต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะต้นป่าปงเขา มันเป็นทุ่งเลยค่ะ ค่ะเดินกันต่อเลยจ้ะ ตอนนี้กำลังจะถึงทุ่งดอกบัวสวรรค์สองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทุ่งดอกบัวสวรรค์สองมันเป็นยังไงแต่ก็มีดอกกระเจียวสีขาวนะคะนี่ค่ะ นี่ไม่ไม่แค่ว่ามีสีชมพูอย่างเดียวนะคะก็มีสีขาวด้วย ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทุ่ง หนึ่งสองนี่มันจะเป็นยังไงค่ะ เกือบแล้วค่ะ แต่ว่า
ขึ้นเราจะได้ไหน ขึ้นแล้ว <laughs> แต่เกือบเยอะ
โอ้มันก็สวยนะคะนี่ค่ะ ถึง บัวสวรรค์สอง ไม่มีสักขีดหนึ่ง โอ้ย อืมค่ะ โอ้ ถ้ามาตอนเช้าก็คงจะสวยค่ะ บอกห้ามเข้านี่ ก็ ก็ตรงนี้ดอกดอกเยอะอยู่ค่ะ แต่มันก็ต้องใช้ เวลาเดินไกลหน่อย ไม่หน่อยเลยค่ะเดินไกลเลยค่ะ ตรง ด้านข้างก็เป็น ที่พระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ทุ่ง บัวสวรรค์หนึ่งไปอีกหนึ่งกิโล อันนี้